หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำคอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน เออเออเออ เออเออเออ
ไม้เท้าของพี่กระทิงเนี่ยวิเศษนัก เสกเป็นเรือก็ได้
ไม่ใช่ไม้เท้าของข้า เป็นไม้เท้าของท่านองค์ชายวิจิตรจินดาต่างหากแล้วข้าเป็นเพียงผู้ดูแลเท่านั้นเองอะ
อย่างนั้นเหรอ
แล้วเจ้ารู้ได้ยังไงว่าไม้เท้าทำอะไรได้บ้าง
เอ่อข้าก็ไม่รู้หรอกองค์ชาย แต่ท่านอาจารย์บอกข้าเพียงว่า ข้าคือสารถีที่เก่งที่สุดในสามโลกไม่ว่าจะเป็นรถเทียมม้าเรือหรือพาหนะใดๆเนี่ยข้าก็สามารถขับเคลื่อนได้หมดทั้งสิ้นเลย
ขี้โม้จริงๆ
ข้าพูดจริง
อะไรของเอง เกาะเกาะเกาะ องค์ราชาญาติเกาะของนางปีศาจหายไปแล้วพระเจ้าค่ะ
เกาะนั้นหายไปจริงๆพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
ดี หายไม่ได้สักก็ดี
แบบนี้คงไม่มีปีศาจร้ายตัวไหนจับชาวบ้านไปกินแล้วนะเสด็จพี่
ก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้น
ถ้าพวกเราไม่ได้รับความช่วยเหลือจากองค์ชาย พวกเราคงตายไปแล้ว น้ำใจองค์ชาย พวกเราจะไม่ลืมเลย
ไม่เป็นไรหรอกทุกคนลุกขึ้นเถอะ
เอา เสด็จพี่ให้พวกเจ้าลุกขึ้นก็รีบลุกขึ้นเถอะ ไป จะได้กลับไปหาครอบครัวของพวกเจ้า
เจ้าจะกลับอาสมหรือจะไปกับเรากระทิง
ถ้าข้ากลับอาสมตอนนี้ท่านอาจารย์คงไม่อยู่หรอก งั้น ข้าไปกับองค์ชายดีกว่า
งั้นไปกัน
ไป
เสด็จพี่คิดอะไรอยู่เหรอพระเจ้าค่ะ เสด็จพี่ เสด็จพี่
องค์ชาย
เสด็จพี่ พระทัยเหม่อลอยแบบเนี้ย คิดถึงใครอยู่เหรอพระเจ้าค่ะ
แหม <laughs> หน้าแดงอย่างเนี้ยคงคิดถึงนางในดวงใจเป็นแน่
เอ๊ะเจ้ารู้ดีเช่นนี้แสดงว่าเจ้าก็มีนางในดวงใจแล้วสิ เจ้าเองก็เหมือนกัน พี่ลาบ
เอ่อหม่อมฉัน หม่อมฉันเป็นพระอนุชา หากพระเชษฐาไม่ยอมเปิดเผยความในพระทัยหม่อมฉันก็ไม่บังอาจกราบทูลสิ่งใดได้
ผู้คนในนครแก้วนพรัตน์ไม่มีใครเจรจาตีฝีปากสู้เจ้าได้แม้แต่เราผู้เป็นพระเชษฐา
ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกพระเจ้าค่ะ เอ่อว่าแต่ว่าเสด็จพี่คิดถึงใครเหรอพระเจ้าค่ะนางเป็นใครพบกันที่ไหน
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านางเป็นใคร แต่นางมีเสียงหวานไพเราะ แม้พี่ไม่ได้เห็นหน้า แต่พี่ก็รับรู้ได้ว่านางมีจิตใจดีราวกับนางฟ้า
โอ้ย ไม่เคยเห็นหน้ายังหลงละเมอเพ้อถึงเพียงนี้ หากได้เห็นหน้าคงเสวยไม่ลงละมั้ง
นี่แม่กุลาถึงป้าวิไลไม่อยู่เรือนก็ใช่ว่าเจ้าจะอู้ได้นะ
เกียจค้านตัวเป็นขนหยิบจับอะไรไม่เป็นสักอย่าง
ไม่ต้องมายุ่ง
กุลา
อย่าตำหนิกุลาเลยพี่จิตราพี่วดี
หม่อมฉันว่าที่พี่จิตราและพี่วดีพูดก็ถูกแล้วเพคะองค์หญิง
แหมแหมแหมแกนี่มันยิ่งกว่ากิ้งก่าสิกนะนางมาลาพี่คะอย่างนั้นพี่คะอย่างนี้
อ้าวโอ๊ยจะทำไม พูดเพคะแล้วแกจะทำไมนางกุลา
อย่ามาแสะ พวกแกลุงข้าเหรอไอ้พวกหมาโง่สโหน่น้อยดูพวกมันทำกับข้าสิ
เราขอเถอะนะอย่ามีเรื่องกันเลย
จะเสด็จไปไหนเพคะพระธิดา
เรา
หรือจะไปปอบนางกุลาเหรอเพคะ
อย่าเสด็จไปเลยเพคะพระธิดา
เราสงสารกุลาน่ะอย่าห้ามเราเลยนะ
โถพระธิดา
นี่พวกเจ้ารีบขึ้นไปจับกระรอกตัวนั้นมาให้เราเดี๋ยวนี้เลยนะ แต่ต้นไม้มันสูงมากเลยนะเพคะองค์หญิง เราสั่งก็ทำสิ เพคะ เร็วๆเข้า เจ้าขึ้นไปสิ เร็วๆสิ นั่นมันจะหนีแล้ว โอ๊ยมันไปนู่นแล้วโอ๊ยพวกเจ้านี่มันไม่ได้เรื่องเลยออกไป ออกไป โอ้ยยังกับข้าอีกจะอยากอยู่กับพวกแกนักดิเฮ้ย ข้าต้องเร่งมือหาแหวนกับยาวิเศษให้พบ แต่ข้าไม่รู้จะทำยังไงเฮ้ยเฮ้ย
กุลา กุลา
ข้าจะต้องหาทางเข้าไปในตำหนักของนางสโหน่น้อย แหวนกับยาวิเศษต้องอยู่ในนั้นแน่ๆ
กุลา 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 อยู่ที่นี่นี่เอง
เฮ้ย
กุลา
แกตามข้ามาทำไมและแกคิดจะมารังแกข้าเหมือนพวกนางมาลา
โถกุลาเราไม่เคยคิดร้ายกับกุลาเลยนะ
ถึงแกไม่เคยคิดร้ายกับข้าแต่แกก็ไม่เคยปกป้องข้าแกชวนข้ามาอยู่ในวังกับแกแต่แกก็ให้ข้าไปอยู่ท้ายวังกับแม่แก แกนี่มันปลิ้นปล้อนตลบตะแลง เฮ้ย
ไม่จริงนะ ที่เราให้กุลาอยู่กับเสด็จแม่เพราะคุณท้าววิไลต้องการจะฝึกกิริยามารยาทให้กุลายังไงล่ะ
แต่ข้าไม่อยากฝึกข้าไม่ชอบให้นางมาลาไปฝึกคนเดียวสิเฮ้ย
ถ้ากุลาไม่ชอบก็ไม่ต้องฝึกหรอกเดี๋ยวเราไปบอกคุณท้าววิไลให้ แล้วตอนนี้กุลาหายโกรธเราหรือยัง
ยัง
แล้วเราต้องทำยังไงกุลาถึงจะหายโกรธ
ข้าไม่อยากอยู่เรือนท้ายวังข้าอยากอยู่ที่ ที่ที่ตำหนัก
ได้สิเราจะพากุลาไปอยู่กับเราที่ตำหนัก
นี่ไปจับมันสินู่นข้างบนนู้น เสียงอะไรอ่ะ มันอยู่นู่นไปจับมันเร็วเข้า นู่นข้างบนนู้นพวกเจ้าไปจับมันมา นี่
น้องสร้อย น้องสร้อยสุวรรณ
อย่ามาแตะต้องตัวหม่อมฉันนะเพคะ เสด็จพี่สโหนน้อยเป็นกาลกินีชาวประชาพูดกันทั่ว หม่อมฉันไม่อยากเป็นเสนียด
โอ๊ยใครบังอาจมาว่าองค์หญิงของข้าอย่าชนะมาลา ทำไมเหรอพี่วดีพี่ไม่คิดจะปกป้ององค์หญิงหรือไง เรื่องนั้นพวกเราจะทำเองส่วนเจ้าต้องอยู่เงียบๆ
ใช่ นั่นน่ะองค์หญิงสร้อยสุวรรณ ที่เจ้าต้องหาทางไปเป็นนางกำนันตามแผนการของป้าวิไลยังไงล่ะ
ขืนเจ้าโผล่หน้าออกไปปกป้องพระธิดาสโหนน้อยมีหวังแผนป้าวิไลพังไม่เป็นท่าแน่ งั้นเอาอย่างนี้
น้องสร้อยฟังพี่ก่อนได้ไหม
อย่ามารับสั่งอะไรกับหม่อมฉันเลยเพคะ เพราะทุกคำรับสั่งของเสด็จพี่มันเป็นเพียงคำแก้ตัวที่หม่อมฉันไม่เชื่อและไม่มีวันเชื่อ จับตัวนางหญิงป่าผู้นี้ไว้มันต้องถูกลงโทษที่กล้ามาบังอาจกับเรา
เพคะ
อย่ามาจับข้านะไปไปไป ไป เจ้าเป็นผู้บุกรุกที่นี่คือเขตพระราชฐานคนป่าอย่างเจ้าไม่มีสิทธิ์เข้ามาลุกล้ำ เจ้าต้องถูกลงโทษ
น้องสร้อยฟังพี่ก่อนหญิงชาวป่าผู้นี้เป็นสหายของพี่ไม่ใช่ผู้บุกรุกอย่างที่น้องเข้าใจ
งั้นก็สมควรถูกลงโทษให้หนักกว่าเดิม ลำพังมีพระเชษฐภคินีเป็นกาลกินีบ้านเมืองก็เกิดอุทกภัยน้ำท่วมจนชาวบ้านจะไม่มีจะกินอยู่แล้ว หม่อมฉันก็อดสูและเวทนาชาวประชามากอยู่แล้ว แต่นี่อะไร เสด็จพี่คบหาอยู่กับหญิงป่าเอาเสนียดมาแปดเปื้อนในวังอีก
เหตุใดถึงรับสั่งเช่นนี้เราเพคะองค์หญิงสร้อยสุวรรณ พระธิดาสโหนน้อยเป็นผู้มีเมตตาคบหากับคนทุกชนชั้นตั้งหากละเพคะอย่าทรงอคติกับพระเชษฐภคินีเลยนะเพคะ
เราจะไม่ลดตัวลงไปต่อล้อต่อเถียงกับนางกำนันอย่างพวกเจ้า นำตัวนางหญิงผู้นี้ไปที่ตำหนักของเรา เราจะลงโทษมันด้วยตัวของเราเอง
ไป ไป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 
อย่าทำอะไรกุลานะ
พระไทยเย็นก่อนเพคะพระธิดา
พวกพี่ทั้งสองคนจะห้ามไม่ให้เราช่วยกุลางั้นเหรอ
ไม่ได้ห้ามเพคะแต่ขอให้แผนของพวกหม่อมฉันผ่านพ้นไปก่อนนะเพคะ
ใช่เพคะถึงตอนนั้นพระธิดาจะช่วยกุลาก็ยังไม่สายนะเพคะ
แผนอะไรเหรอจ๊ะแผนอะไรเหรอจ๊ะพี่
ปล่อย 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 ข้าบอกให้ปล่อยไม่งั้นพวกแกตาย ไม่ปล่อยใช่ไหม อย่าเข้ามานะ นี่ ทหารทหาร อย่าเข้ามานะ นี่พวกเจ้ารีบลุกขึ้นมาขวางนางคนป่านี้ไว้เร็วเข้าคำก็คนป่าสองคำก็คนป่าลองดูสิว่ามือเท้าคนป่าอย่างข้าเจ้าเลือดชาววังอย่างแกออกได้ไหม อย่าทำอะไรเราเลยนะ แหม อย่ามาทำมันสำออยหนูแม่สิ นางทำร้ายองค์หญิงของข้านางมาล่ะแกตาย
พี่คนนั้นเก่งจริงๆ แล้วพวกเจ้าเจ็บมากไหม
ไม่เพคะ
ไม่เจ็บไม่ปวดก็ดีแล้ว นี่ นี่อย่ามาจับออกไป ออกไป เอ๊ะ หญิงผู้นั้นที่สู้กันมาคนป่าเป็นใครกันเป็นนางกำนัลของตำหนักไหน
ไม่รู้เพคะแต่นางผู้นั้นเป็นคนช่วยองค์หญิงจากนางคนป่าเพคะ
ช่วยเรางั้นเหรอ
ใช่เพคะ
ต้องทำถึงขั้นนั้นเลยเหรอพี่จิตราพี่วดี
ต้องทำเพคะ
แล้วพี่ทั้งสองคนจะให้เราเชื่อได้ยังไงว่าพระสนมกับอมาตย์ชัยยะคิดจะทำร้ายเราถึงขั้นส่งหมื่นหารมาฆ่าเรา
เพราะพระธิดาไม่ทรงเชื่อไงเพคะป้าวิไลถึงต้องหาทางส่งมาลาเข้าไปที่ตำหนักพระสนมเพื่อสืบข่าว
เจ้าประคุณ ขอให้มาลาทำตามแผนให้สำเร็จด้วยเถอะเจ้าค่ะ
แล้วเข้าเถอะพี่ทั้งสอง เราเป็นห่วงกุลาแล้วมาลาแล้วไหนจะน้องสร้อยอีกไม่รู้จะลงโทษกุลายังไง
แกนี่มันแสเรื่องของข้าจริงๆ
ข้าไม่คิดจะใส่เรื่องของเจ้าเลยหากเจ้าไม่ทำร้ายองค์หญิงเช่นนี้
เจ้าพูดได้ดี หากเจ้าจับนางคนป่าผู้นี้มาให้เราลงโทษได้ เราจะตบรางวัลให้เจ้าอย่างงามเลย
ขอพระทัยเพคะองค์หญิง
โอ๊ย
นี่นั่งอยู่ได้พวกเจ้ารีบไปช่วยนางกำนันผู้นั้นสิ ไป พวกเจ้านี่มันไม่ได้เรื่องสักคนสู้นางกำนันผู้นั้นก็ไม่ได้
โอ๊ยนางกุลาถ้าจะสู้กันขนาดเนี้ยต้องมีคนตายไปข้างนะ
หยุด หยุดนะ น้องสร้อยอภัยให้กุลาเถอะนะพี่ขออภัยแทนกุลาด้วย
ไม่
พี่วันนี้พี่จิตตาพากุลาไปเดินท้ายวังเร็วเข้า
เพคะพระธิดา
โอ๊ยโอ๊ยไป ไป ข้าบอกให้ไป นี่เสด็จพี่ทำไมต้องมายุ่งด้วย
น้ำใจของน้องสร้อยครั้งนี้พี่จะไม่ลืมเลยขอบใจน้องสร้อยอีกครั้งพี่ไปก่อนนะ
นี่
หม่อมฉันจะปกป้ององค์หญิงเองเพคะ